สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัทมา สดชื่นนะคะ แบรนด์ที่ชื่นชอบก็คือ ยาดมหงส์ไทยค่ะ ยาดมหงส์ไทยมีกันอยู่สามสีนะคะ สีที่หนึ่งก็คือสีเขียวค่ะ สีที่สองก็คือสีขาว และก็สีเหลืองค่ะ ส่วนประกอบของตัวยาที่สำคัญนะคะ คือเกล็ดสะระแหน่ค่ะ การบู แล้วก็พิมเสน แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ และตัวยาอื่นๆค่ะ สรรพคุณนะคะ เอาไว้สูดดมเมื่อมีอาการวิงเวียนศีรษะค่ะ หน้ามืดตาลายค่ะ แล้วก็แก้ขัดจมูกด้วยนะคะ เวลาเป็นไข้ค่ะ คำเตือนนะคะ ห้ามรับประทานนะคะ ส่วนตัวหนูก็คือสีเขียวค่ะ ที่หอมที่สุดแล้ว ซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือร้านขายของชำต่างๆ บริเวณแถวบ้าน มีหมดค่ะ ราคา 39 บาทเอง ราคาเป็นกันเองมากค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ